เปิดความรู้สึกเสี่ยหนูอนุทิน หลังลูกชายขอเพลงชนธิดาแต่งงาน ทำเอาเพื่อนๆในวงการแห่ยินดีกันสนั่น เมื่อหนุ่มเป๊ก เศรณี ชาญวีรกูล ลูกชายคนเก่งของอนุทิน รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้คุกเข่าแฟนสาว เพลงชนธิดาลูกสาวของตู่นันทิดาแต่งงานแล้ว หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึง 6 ปีล่าสุดนายอนุทินได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้ว่า ยินดีจะได้เป็นอากง ที่บอกว่าถ้าแต่งแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง นายอนุทินหัวเราะ ไม่จริงหรอกผมแซวเล่น จริงๆ สวรรค์ทั้งนั้น ถามว่าจะมีการสู่ขออย่างเป็นทางการอย่างไร นายอนุทินกล่าวว่า ก็คงดำรงขนบธรรมเนียมไปเอาลูกสาวเข้ามา พ่อก็ต้องไปขอกับแม่ คุณพ่อไม่อยู่แล้วตนเป็นผู้ใหญ่มากพอ แล้วคงไม่ต้องขอผู้ใหญ่ที่ไหนอีก ก็คงต้องไปขอเอง เมื่อถามว่าเป็นการเปิดพื้นที่ทางการเมืองหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าไม่เกี่ยวจะเอาความรักไปรวมกับการเมืองไม่ได้ ส่วนตัวปล่อยให้เป็นไปอย่าไปยุ่งกับเขาเลย เราก็ทำงานทำหน้าที่ของเราต่อไป ส่วนแม่ตู่เผยว่าก็เพิ่งทราบพร้อมคุณพ่อยินดีกับเขาทั้งสอง เมื่อถึงเวลาของพวกเขาก็คือเวลาของพวกเขา ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่มาร่วมฟังนโยบายของกระทรวงมหาดไทย และจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมเชิญชวนให้กลับมาเที่ยวอีกครั้ง ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ